น้องค่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่จะพามาดูคู่หนึ่งที่คลั่งรักกันมากๆมากๆมากๆเลยค่ะ
มากขนาดนั้นเลยเหรอคะมากยิ่งกว่าคู่เราอีกเหรอคะ
อืมพอๆกันเลยค่ะ
เอ้ยอยากดูแล้วอะ
ไปไปกัน
ไปดูกัน
ไป นี่คู่นี้เลยชาเขียวกับเก๊กฮวยจาก Ichitan
แล้วใครเป็นชาเขียวใครเป็นเก๊กฮวยคะพี่หลิง
หลิงเป็นชาเขียวส่วนน้องออมเป็นเก๊กฮวย
อืม อืม
งั้นพี่ขอถามหน่อยได้ไหมว่าน้องออมคิดว่าพี่เหมือนชาเขียวยังไงคะ
ออมว่าพี่หลิงสดชื่นเหมือนชาเขียวสดชื่นสุดเลย งั้นออมขอถามบ้างสิคะพี่หลิง
ได้สิ
พี่หลิงว่าออมเหมือนเก๊กฮวยยังไงหรอ
พี่ว่าออมเหมือนเก๊กฮวยตรงที่ว่า หอมหอมเหมือนเก๊กฮวยเลย
หนูมีเกมมาให้พี่หลิงเล่นด้วยค่ะ จะเป็นเกมว่าพี่หลิงหลับตาแล้วออมจะให้ดมหนึ่งส่วนของร่างกายออมและให้พี่หลิงเดา โอเคหลับตานะคะ
หลับตาละ ตรงไหน มือเหรอ อันนี้ลืมตาได้ยังคะ
ลืมตาได้แล้วค่ะ
อ่ะ
เดาได้ไหม
มือ
ถูกต้อง เดี๋ยวขอ round two นะคะ
อืมสดชื่นนี่คือกลิ่นชาเขียวและเก๊กฮวยของ Ichitan ใช่ไหม
ใช่แล้วถูกต้องทุกประการ
นี่ ใครที่ชอบคู่เราก็อย่าลืมชอบคู่นี้ด้วยนะคะ Ichitan ชาเขียวเก๊กฮวยตอนนี้คลั่งรักคู่นี้กันมากๆ
ใช่แล้วค่ะอยากให้ทุกคนลองมากๆเลยนะคะฝากด้วยนะคะ Ichitan ชาเขียวเก๊กฮวยสามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะ